ศาลยกฟ้อง แพรรี่ ไพรวัลย์ หมิ่นหลวงพี่น้ำฝนทิ้งท้ายฟาดรายการดัง วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 บนเฟซบุ๊กไพรวัลย์ วรรณบุตร แพรรี่ ไพรวัลย์ โพสต์ความคืบหน้าคดีที่หลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมยื่นฟ้องหมิ่นประมาท ล่าสุดศาลยกฟ้องแพรรี่ ไพรวัลย์หมิ่นประมาทหลวงพี่น้ำฝนโดยศาลได้ทำการยกฟ้องตั้งแต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้อง แพรรี่ ไพรวัลย์โพสต์ข้อความระบุคดีที่พระน้ำฝนฟ้องร้องดิฉันศาลยกฟ้องค่ะ เป็นอย่างไรคะวันนั้นที่แถลงข่าวกันเป็นใหญ่เป็นโตกล่าวหาดิฉันว่าหมิ่นประมาทเช่นนั้นเช่นนี้ พูดจาโอ้อาวางท่าวางทีสุดท้ายวันนี้ศาลมีคำสั่งยกฟ้องแล้วยกฟ้องตั้งแต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องเลยนะคะ พระน้ำฝนก็ดีลุงทนายปริญญา3ของพระน้ำฝนก็ดีดิฉันขอพูดอย่างเวทนาสงสารนะคะ ถ้าพอมีเวลาว่างมาพบดิฉันได้มานั่งเรียนบาลีกับดิฉันนะคะดิฉันจะบอกจะกล่าวให้ อะไรเป็นเรื่องถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมสิ่งใดพึงปฏิบัติสิ่งใดพึงสังวรละอาย ดิฉันจะอาศัยความเอ็นดูบอกกล่าวให้ค่ะส่วนอีกเรื่องที่อยากฝากนะคะสำนักข่าวก็ดีรายการทีวีก็ดีถ้าไม่มีความกล้าหาญทางจริยธรรมมากพอ ไม่กล้ายืนยันในความถูกต้องของวิชาชีพอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องเชิญดิฉันไปพูดเรื่องศาสนาแล้วนะคะ ประเภทว่าเชิญไปแล้วพอเขาฟ้องก็กลัวหัวหดยกถ้วยยกพานไปกราบเขาทำเรื่องถูกให้กลายเป็นเรื่องผิด แบบนี้ไม่เอาค่ะไม่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมจบ พร้อมโพสต์ต่อด้วยว่าดิฉันใช้เวลาในการศึกษาเล่าเรียนบาลีมา8 ปีเต็มใช้เวลาอีกเกือบ10 ปีในการสั่งสอนพระเณรเพื่อสร้างศาสนทายาทดิฉันอยากบอกนะคะว่าที่จบบาลีมาได้เนี่ยไม่ได้จบเพราะเอาบาทแลกมานะคะ ดิฉันใช้สติปัญญาและความรู้ความสามารถของตัวเองในการสอบไล่ได้ล้วนๆดิฉันอาจยอมได้ในบางเรื่องแต่เรื่องการบิดพริ้วหรือการย่ำยีพระธรรมวินัย ดิฉันไม่ยอมค่ะแม้สึกแล้วก็ยังมีเลือดความเป็นปริญญาเก้าอยู่เต็มหัวใจนะคะเรื่องการพระศาสนาเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ จบขอบคุณไพรวัลย์ วรรณบุตร